สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยซึ่งมีทั้งหมด44ตัวเรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะกอไก่กอ่านว่ากอขอไข่อ่านว่าขอขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอคอคนอ่านว่าคอคอระคังอ่านว่าคององูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอชอชิงอ่านว่าชอชอช้างอ่านว่าชอซอโซอ่านว่าซ ชอเชออ่านว่าชอยอหญิงอ่านว่ายอดดชดาอ่านว่าโดอตอปะตักอ่านว่าตอ ทอฐานอ่านว่าทอทอมนโทอ่านว่าทอทอผุเท่าอ่านว่าทอนอเน้นอ่านว่านอ ดเด็กอ่านว่าดอตเต่าอ่านว่าตทอ,อถุงอ่านว่าถอโตทหารอ่านว่าทอทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอบอใบไม้อ่านว่าบอปอปลาอ่านว่าปอผอพึ่งอ่านว่าผอ ฝอฟาอ่านว่าฝอพอพานอ่านว่าพอฟอฟันอ่านว่าฟอพอสำเภาอ่านว่าอพอ มอม้าอ่านว่ามอยอยักษ์อ่านว่าย,ยอาายรอเรืออ่านว่ารอรอลิงอ่านว่ารอ วแหวนอ่านว่าบสสาลาอ่านว่าสรสรือสีอ่านว่าสสเสืออ่านว่าส หอหีบอ่านว่าหอลอจุฬาอ่านว่าลอออ่างอ่านว่าออหอนกคูก,กอ่านว่าหอ เห็นไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยอย่าลืมกลับไปทบทวนอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีคะ่ะ